โอ้โห น่ากินว่ะ โอ้โห จุกจุก เอาชิมเปล่าๆก่อน ปึ๊บ ไม่ผิดหวัง โคตรฟิน กินกับข้าวยิ่งอร่อย ฟิน อร่อย แป๊บเดียวจะหมด <laughs> คุ้มค่า คุ้มราคา ชน ระรื่นคอ อย่าลืมกดสั่งในตะกร้านะครับผม